เอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ในภาคเนี้ยแม่งน่ากลัวที่สุดตั้งแต่หนังเอเลี่ยนเคยมีมาเลยอะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับภาพยนตร์เรื่องที่ 7 ของแฟรนไชส์เอเลี่ยนนะครับ Alien Romulus นะครับที่กลับมาสร้างความสยองอีกครั้งบนจอภาพยนตร์คือกูบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่งสยองแบบสยองจริงๆอะอย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันเป็นภาพยนตร์แนว horror sci-fi นะที่มีกลิ่นของแอคชั่นนิดๆแต่กับบางภาคเนี่ยอย่างภาค2เนี่ยก็จะเป็นแอคชั่นเน้นหนักไปทางแอคชั่นหน่อยเลยนะฮะที่มีการขี่หุ่นยนต์สู้กันกับเอเลี่ยนโอ้โหแม่งกูนึกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์ซึ่งในภาคนี้เนี่ยได้ผู้กำกับมือดีอย่างเฟเดอัลวาเรสนะครับที่กำกับเรื่อง Don't Breathe กับเรื่อง Evil Dead ผีอมตะนะฮะโดยที่เฟเดอัลวาเรสเลือกที่จะใช้วิธี Back to Basic คือกลับไปสู่ horror sci-fi อีกครั้งเหมือนกับภาคแรก และด้วยผลงานที่ผ่านมาของเฟเดอัลวาเรสเนี่ยผีอมตะเนี่ย มันทำให้เราเห็นแล้วว่าฝีมือการกำกับหนังสยองขวัญของเขาเนี่ยเป็นยังไง และกับเรื่องนี้เขาก็ทำให้มันสยองได้แบบสุดขั้วจริงๆ ซึ่งพูดตรงๆนะ ถ้าใครหวังที่จะไปดูเอเลี่ยนภาคเนี้ยอยากจะดูเอามัน อยากจะดูแอคชั่นแบบภาค 2 ที่ริปลีย์ขี่หุ่นสู้เอเลี่ยน อยากจะดูแบบ พวกทหารรับจ้างเนี่ยไล่ล่าเอเลี่ยนเนี่ยอย่างภาคอะไรวะ Resurrection เนี่ย อาจจะผิดหวังเล็กน้อย แต่ถ้าใครที่หวังจะไปดู horror sci-fi แบบโหแม่ง horror จริง ๆ เลยนะ กูบอกเลยว่าเรื่องนี้ตอบโจทย์มึงแน่ ตอบโจทย์กูด้วย ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปนะครับ ผมขอพูดถึงน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากการที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องเอเลี่ยนหน่อยนะฮะ ผมได้โปสเตอร์นี่มา นี่สวยไหมล่ะ ดูนี่ อันนี้เป็นแบบเงาๆนะฮะ เห็นไหมอันนี้เป็นแบบด้านๆนะเนาะ ผมได้มาจากการซื้อตั๋ว IMAX แต่สิ่งที่สำคัญอยู่ที่โปสเตอร์แผ่นนี้ ผมได้โปสเตอร์แผ่นเนี้ยมาทั้งหมด 3 แผ่น แผ่นแรกผมได้จากการซื้อตั๋วและอีก 2 แผ่น มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย จู่ๆเดินมาหาผม และบอกว่าพี่ครับ พี่จะเอาโปสเตอร์ไหมผมให้ ผมมาดูหนังเฉยๆผมไม่ได้อยากได้โปสเตอร์ไอ้เย็ดแม่ ตอนนั้นผมอึ้งไปเลยนะเว้ยว่าพี่เขาเลือกที่จะเดิน เอามาให้ผมแบบ random เลยนะ เหมือนกับเขาจะให้ใครก็ได้ แต่ว่ามันเป็นโชคชะตาที่จู่ๆเขาเอามาให้ผมอีก 2 แผ่น 2 แผ่นเต็มๆ รวมถึงนี่ด้วยโปสการ์ดนี่อีก 2 แผ่น นี่ ผมอยากจะบอกว่าถ้าพี่ชายถ้าพี่ชายดูอยู่นะ ผมขอบคุณพี่ชายมากนะครับ และผมได้ส่งมอบน้ำใจของพี่ชาย ส่งต่อน้ำใจของพี่ชายให้กับท่านอื่นอีก 2 คนไปแล้วนะฮะก็คือหนึ่งคนเป็นไอดอลของผมและการผมใช้คำนี้ก็คือพี่ท็อปหนอนหนัง ส่วนอีกคนเป็นทั้งเพื่อนและน้องชายที่เราเจอกันได้ไม่นานหรอกนะ ก็คือน้องพีคุณพีหนอนหนังนะฮะและอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมอีกคนนึงชื่อคุณเบียร์นะฮะก็แก อยากได้เดี๋ยวผมจะส่งไปรษณีย์ให้เขาไป ก็คือใครขอผมก็ให้เขาไปใครอยากได้ผมก็ให้เขาไป แต่ก็ไม่ได้ให้หมดนะกูก็ขอเก็บบางอันที่กูอยากจะเก็บสะสมไว้บ้างอย่าง2แผ่นที่กูเหลือเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาไปใส่กรอบไปเลยเดี๋ยวกูตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะกูยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อกรอบมาใส่ขอตอบคำถามที่หลายๆคนชอบถามผมกันมามากที่สุดก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูเอเลี่ยนมาก่อนเลยเนี่ยหรือว่าซึ่งมีน้อยนะไอ้เหี้ยใครแม่งไม่เคยดูเอเลี่ยนวะหรือเคยดูแต่จำเนื้อหาภาคก่อนๆไม่ได้เนี่ยจะดูภาคนี้รู้เรื่องไหม คำตอบคือรู้เรื่องครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเอเลี่ยนภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรียงตามไทม์ไลน์นะมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างภาคแรกกับภาค 2 แต่มันเป็นหนังประเภทเขาเรียก stand alone ก็คือมันค่อนข้างที่จะ complete ในตัวตั้งแต่ต้นจนจบ นั่นคือเราไม่ต้องเอาเนื้อเรื่องจากภาคก่อนมาโยงมาประติดประต่อเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบมัน complete อยู่ในตัวของมัน เพียงแต่ขออย่างหนึ่งว่าคุณต้องเข้าใจเกี่ยวกับ world setup ของ Alien หนึ่งคือ world setup ของ Alien เนี่ยตั้งแต่ภาคแรกมาแล้วล่ะมันมีความเป็นอาณานิคมอวกาศมีการขึ้นยานอวกาศไปสำรวจสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวอื่น มีหุ่นยนต์สังเคราะห์ที่อยู่ร่วมกับมนุษย์ ซึ่งตรงเนี้ยขอให้คุณเข้าใจไว้แค่นี้พอว่า world setup ของเอเลี่ยนมันเป็นยังไง เพราะว่าในหนังจะไม่ได้มีการอธิบายมากนะ เวลาเราไปดูเราจะได้ไม่งงว่าอ้าวทำไมนางเอกมันถึงมันได้มาอยู่ดาวดวงนี้ทำไมมันต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วก็มันอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ได้ยังไงอะไรอย่างนี้เราจะได้ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องไปสงสัยตรงนั้นตรงนี้มากนักให้รับรู้ไว้เฉยว่า world setup มันเป็นแบบนี้ ขอว่าที่เรื่องย่อก่อนนะครับผมหนังจะพาเราไปรู้จักกับเรนนะครับสาวน้อยที่อาศัยอยู่บนดวงดาวดวงหนึ่งที่มีอุตสาหกรรมหลักก็คือการขุดเหมือง โดยเรนเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักตามสัญญาทาสเพื่อแลกกับการไปยังดาวดวงใหม่ที่ดีกว่า แต่ตัวเรนเองนะครับก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับเพราะว่าเรนเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแอนดี้หุ่นยนต์สังเคราะห์ผู้เปรียบเสมือนน้องชายที่คอยดูแลเรนอยู่ตลอด อยู่มาวันหนึ่งเรนได้รับการติดต่อจากกลุ่มเพื่อนว่าพวกเขาเนี่ยตรวจพบกับยานลึกลับร้างลำหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าโรมูลัส โดยภายในยานเนี่ยมี pod อย่างหนึ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายมนุษย์ไปยังดาวดวงอื่นได้ เรนและแอนดี้ที่ต้องการหนีจากสัญญาทาสในดาวขุดเหมืองดวงนี้อยู่แล้ว จึงได้ร่วมมือกับพวกกลุ่มเพื่อนๆนะฮะแอบลักลอบขึ้นไปในยานอวกาศร้าง แต่พวกเขาก็ต้องพบกับฝันร้ายที่ยากจะลืม นี่คือเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Alien Romulus ครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนบทมีแค่นี้เลย แต่สิ่งที่หนังเนี่ยเน้นอย่างหนักเลยก็คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศในหนังเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวโคตรอึดอัด และด้วยความที่เป็นเฟเดอัลวาเรสนะฮะเป็นคนกำกับหลาย ๆ ซีนเนี่ย ผมว่ามันมีกลิ่นของ Evil Dead ผีอมตะค่อนข้างแรง ตรงนี้ผมจะยังไม่ spoil นะครับว่าซีนไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ผมจะเริ่ม spoil เดี๋ยวผมจะเริ่มบอกเอง เผื่อคุณยังไม่ได้ดูจะได้ปิดคลิปไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ บวกกับอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่ายิ่งทำให้หนังเนี่ยเพิ่มความสยองมากขึ้นนั่นคือการที่เขาเลือกใช้ character ตัวละครเป็นเพียงแค่เด็กวัยรุ่น ไม่ได้เป็นทหารมีฝีมือไม่ได้เป็นหน่วยรบพิเศษ ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ เป็นแค่กลุ่มเด็กวัยรุ่นหัวโปกกลุ่มหนึ่งที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด มันยิ่งเป็น ตัวขับความสยองความสิ้นหวังให้กับหนังได้มากขึ้น มึงลองคิดดูดิเฮียขนาดพวกหน่วยรบทหารหน่วยรบพิเศษอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งยังเอาตัวรอดจากเอเลี่ยนยากอ่ะแล้วนี่มึงเป็นใครอ่ะมึงเป็นแค่กลุ่มเด็กวัยรุ่นหัวกระโปกอ่ะจะเอาเฮียอะไรไปสู้อ่ะพอพูดถึงในด้านของความโหดดิบของเอเลี่ยนนะฮะผมรู้สึกว่าเอเลี่ยนภาคเนี้ย มันไม่ค่อยแหวะเท่าไหร่ว่ะแอบเสียชื่อเฟเดอัลวาเรสมันอยู่เหมือนกันนะเพราะส่วนตัวผมคาดหวังว่าคนที่กำกับเรื่องผีอมตะมาก่อนเนี่ยน่าจะใส่ฉากโหดดิบแหวะเข้ามาได้มากกว่านี้ถามว่ามันมีบ้างไหมฉากโหดฉากแหวะอะไรก็อย่างมีอย่างฉากที่น้ำกรดไอเลือดเอเลี่ยนนะที่มันกดอะไปโดนเนื้อคนทะลุแหว่งนิ้วขาดอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ยังมองว่ามันยังไปไม่สุดทางอ่ะเนาะหรือผมอาจจะเป็นคนชอบดูหนัง hardcore อย่างนี้ไงผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ทำให้หนังเสียไปอะไรอย่างนั้นนะฮะเป็นแค่ความชอบส่วนตัวของผมและในเมื่อมันเป็นหนังสยองขวัญนะแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงได้ยากกับการที่จะไม่มี jump scare เลยเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า jump scare เยอะ แต่ผมกลับรู้สึกว่าผมซื้อจังหวะ jump scare ในหนังเรื่องเอเลี่ยนนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการ jump scare ที่มีกาลเทศะ มันไม่ได้สักแต่ jump scare ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ใส่หน้ามึงไม่ใช่ในหลายๆฉากเขาเลือกที่จะใช้ jump scare ได้ถูกที่ถูกเวลาไม่ได้ jump scare พร่ำเพรื่อซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบจังหวะ jump scare ในหนังเรื่องนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากสำหรับหนังเรื่องนี้คือไม่มีตัวละครไหนที่ทำเหี้ยอะไรโง่ๆคันๆออกมาเลยนึกออกใช่ไหมบางเรื่องก็จะมีตัวละครบางตัวที่แบบทำเหี้ยอะไรคันๆออกมาจู่ๆก็วิ่งหนีไปโดยที่ไม่ได้มีสาเหตุเหี้ยอะไรเลยแต่กับเรื่องนี้ไม่มีทุกการกระทำของตัวละครมีเหตุผล support หมดเราจะเข้าใจได้ว่าตัวละครตัวนั้นทำอย่างนี้เพื่ออะไรทำอย่างนี้ไปทำไมโอเคต่อจากนี้ผมจะเริ่มมี spoil บางส่วนของหนังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่พร้อมนะฮะจะฟังก็ปิดคลิปของผมไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะซีนที่ติดตาตรึงใจผมมากที่สุดนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมยกให้ซีนที่มีตัวละครหญิงตัวหนึ่งหนีจากตัว Xenomorph เนี่ย สุดท้ายเนี่ยนางก็หนีไปเจอกับกลุ่มเพื่อนๆของนางที่อยู่อีกห้องนึงเห็นผ่านกันจากหน้าต่างของประตูเพื่อนของนางก็จะเปิดประตูให้นางเข้ามาแต่พอมองผ่านหน้าต่างตรงประตูเนี่ยเข้าไปเนี่ยเพื่อนของนางก็ต้องช็อกเพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังของนางก็คือตัว Xenomorph และถ้าเกิดว่าเพื่อนของนางเนี่ยเปิดประตูให้นางเข้ามาเนี่ย ไอ Xenomorph ตัวเนี้ยยังไงแม่งก็ต้องตามเข้ามาด้วยแน่แล้วก็จะตายห่ากันหมดสุดท้ายเพื่อนๆนางก็ตัดสินใจไม่เปิดประตูแล้วนางก็โดน Xenomorph เนี่ยจับตัวไปที่ผมต้องเล่าซีนนี้เป็นฉากๆฉากๆเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าซีนนี้เนี่ยมันเป็นซีนที่มีกลิ่นของผีอมตะแรงเว้ยถ้าเกิดฟังดูคุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรคุณต้องไปสัมผัสด้วยตาตัวเองว่ามันเป็นหนึ่งในซีนที่ผมรู้สึกว่าสยองมากเราจะไม่ได้เห็น Xenomorph แบบเต็มๆตัวด้วยนะซีนเนี้ยแต่ว่าหนังอ่ะเขาบิวอารมณ์ให้เรารู้สึกว่ามันกดดันมันสิ้นหวังและมันรู้สึกถึงความ horror ได้อย่างชัดเจนอ่ะและมีอีกซีนหนึ่งที่ติดตาตรึงใจผมนั่นก็คือซีนไคลแม็กซ์ของเรื่องในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยมันจะเหลือตัวละครที่รอดก็คือเรนนะฮะแอนดี้ไอหุ่นสังเคราะห์แหละแล้วก็ตัวละครหญิงในฉากก่อนที่ผมเล่าว่าโดน Xenomorph จับอะสุดท้ายรอดซึ่งนางอะท้องอยู่แต่เอเลี่ยนเนี่ยก็ได้วางตัวอ่อนไว้ในตัวของนางแล้ว ผลปรากฏว่าเป็นยังไง ตัวอ่อนเอเลี่ยนเนี่ยก็ไปฟักตัวไปฟิวชั่นรวมร่างกับเด็กทารกในครรภ์เกิดกลายเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ขึ้น ในเอเลี่ยนหลาย ๆ ภาคเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันจะมีเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่โผล่มาเยอะแยะโยเยะเต็มไปหมดแล้วนะ แต่ผมกล้าพูดเลยว่าเอเลี่ยนสายพันธุ์ใหม่ในภาคเนี้ยแม่งน่ากลัวที่สุดตั้งแต่หนังเอเลี่ยนเคยมีมาเลยอ่ะใครจะคิดยังไงไม่รู้นะ แต่ Xenomorph ตัวเนี้ยกูให้ the best แห่งความ horror เลยอะแล้วในซีนไคลแม็กเนี่ยมันเป็นแอคชั่น horror ที่บิวออกมาโคตรถึงอะทั้งเรื่องของความหลอนความสิ้นหวังความลุ้นระทึก คุณลองไปสังเกตดูนะเอเลี่ยนทุกภาคเนี่ยในซีนไคลแม็กเนี่ยมักจะเน้นไปทางแอคชั่นอย่างภาค2เนี่ยโอ้โหแม่งถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ริปลี่อันเลริปลี่นางเอกอะขับหุ่นสู้กับนางพญาเอเลี่ยนแม่งเป็นซีน iconic ที่ติดตากูมาก แต่ซีนไคลแม็กของภาคนี้กลับให้อารมณ์ horror นำและแอคชั่นตาม ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นซีนไคลแม็กที่ดีที่สุดนะ แต่ใช้คำว่าเป็นซีนไคลแม็กของเอเลี่ยนที่ผมชอบมากที่สุดแล้วกัน มันมีความคล้ายๆกับEvil Dead Evil Dead ปี 2013 ความรู้สึกคล้ายๆประมาณนั้นเลย เป็น horror action จริงๆ แม่งจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่าเป็น Evil Dead อวกาศก็ได้นะ <laughs> ขอพูดถึงนักแสดงบ้างนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคกับตัวละครน้องเรนนะฮะที่รับบทโดยไคลี่สปีนี่จากเรื่อง Civil War เป็นหนังเกี่ยวกับ ช่างภาพในสงครามกลางเมือง ซึ่ง position ของน้องเนี่ย นางก็จะมาแทนที่อัลเลนริปลีย์นะฮะตัวละคร iconic ของเอเลี่ยนตั้งแต่ภาค 1 ยันภาค 4 นะ ภาค Resurrection นะ แต่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกชอบนางมากกว่าริปลีย์อีก คือริปลีย์อ่ะนางจะเป็นตัวละครประเภทหญิงแกร่งเวลาเราเห็นริปลีย์ในหนังเอเลี่ยนเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นใจfeel มันจะคล้ายๆกับเราเห็นอลิสในหนัง Resident Evil ในขณะที่ตัวละครเรนเนี่ยไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลย นอกจากเด็กวัยรุ่นหัวโปกคนหนึ่งที่เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามึงจะมีวิธีรับมือกับเอเลี่ยนยังไง และบทตอนที่นางโชว์ความแกร่งของนางออกมา มันไม่ได้แกร่งแบบประดักประเดิดจู่ๆก็แกร่งอ่ะ มันเป็นความแกร่งในแบบที่ไต่ระดับขึ้น บวกกับในหนังเนี่ยเขาก็สื่อไกลๆหลายๆฉากแล้วว่านางก็เป็นคนที่มีความบ้าดีเดือดพอสมควร แต่มีตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับคือแอนดี้นะฮะรับบทโดยใครอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ ผมไม่รู้จักนักแสดงท่านนี้แอนดี้เนี่ยเป็นหุ่นสังเคราะห์คล้ายๆกับบิชอปในภาค2เราจะได้เห็นบุคลิกของแอนดี้ในช่วงต้นๆเรื่องเนี่ยว่าแอนดี้เนี่ยจะเหมือนกับเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่ ถูกตั้งโปรแกรมให้เหมือนกับเป็นน้องชายของเรน ภารกิจหลักของแอนดี้ก็คือทำให้เรนเนี่ยมีความสุขที่สุด ผมรู้สึกว่านักแสดงเนี่ยรับมือกับบทของตัวละครแอนดี้ได้ดี รู้สึกว่าแอนดี้เนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่น่ารักดูน่ารักดูอบอุ่น แต่พอมาในช่วงครึ่งเรื่องครึ่งหลังนะแอนดี้ถูก reprogram ใหม่ แม่งกลับกลายเป็นตัวละครที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูไว้ใจไม่ได้ เราจะเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าแอนดี้กำลังคิดอะไรอยู่ เราจะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้แอนดี้แล้ว แล้ว character ตัวละครแม่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเว้ยต้องยอมรับว่านักแสดงอ่ะรับมือกับบทของเขาได้ดีมากและผมชอบนะกับการที่หนังเลือกที่จะใส่ความผูกพันระหว่างมนุษย์กับหุ่นสังเคราะห์เข้าไปผมรู้สึกว่าผมอินกับความสัมพันธ์ของเรนและแอนดี้มีอยู่หลายๆซีนนะโดยเฉพาะซีนต้นเรื่องเนี่ยเป็นซีนที่เราจะรู้สึกสงสารและเอาใจช่วยแอนดี้มากเขาเหมือนกับ เป็นเด็กที่ไร้เดียงสาเหมือนกับเด็กคนหนึ่งไร้เดียงสาที่ไม่มีคนรักอย่างซีนที่เพื่อนของเรนคนหนึ่งเนี่ยที่นิสัยเหี้ยๆอะไรเนี่ยบอกแอนดี้ว่ามึงอ่ะจะไม่ได้ไปดาวดวงใหม่กับพวกกูหรอกเพราะว่าดาวดวงใหม่น่ะไม่ต้อนรับหุ่นอย่างมึงเชี่ยซีนนั้นแม่งโคตรเศร้าเลยว่ะใครเป็นเหมือนกันปะวะแต่แม่งมีจุดหนึ่งเว้ยที่เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จของหนังเรื่องเอเลี่ยนสังเกตว่าหนังเอเลี่ยนอ่ะตัวละครที่จะรอดอ่ะหนึ่งจะเป็นนางเอกและสองจะเป็นหุ่นสังเคราะห์แม่งเป็นอย่างนี้ทุกภาคเลยไม่ใช่ทุกภาคหรอกภาคสามรอดหลายตัวอยู่ถ้าจำไม่ผิดแต่ก็นั่นแหละครับหนังเอเลี่ยนไม่ใช่หนังที่เราไปลุ้นว่า ใครจะรอดบ้างกูพูดตรงๆว่าเอเลี่ยนส่วนใหญ่แม่งตายกันหมดใช่ไหมล่ะแม่งจะมีใครรอดอ่ะนางเอกกับหุ่นสังเคราะห์มึงไปดูมึงก็รู้แล้วมึงเข้าโรงไปดูมึงก็รู้แล้วว่าใครจะรอดบ้างแต่เราไปเน้นเสพบรรยากาศดีกว่าเสพบรรยากาศเสพเนื้อเรื่องของหนังเรื่องเอเลี่ยนอาจจะลุ้นว่าตัวละครตัวเนี้ยมึงตายแน่นอนอ่ะแต่ลุ้นว่ามึงจะตายยังไงแค่นี้ก็พอแล้วขนาดโปสเตอร์เหี้ยเนี่ยแม่งก็ spoil ตรงๆแล้วว่าใครจะตายเนี่ยเห็นไหมแต่มันก็มีอยู่หลายจุดนะที่ผมแอบรู้สึกเสียดายว่ะกับหนังเรื่องเอเลี่ยนนะเนาะถึงแม้ว่าผมจะชอบมากก็เถอะอย่างที่บอกไปผมรู้สึกเสียดายที่ว่าความโหดแหวะของหนังเรื่องนี้มันน้อยไปหน่อยบวกกับเอเลี่ยนผมรู้สึกว่าเอเลี่ยนโผล่มาไม่ค่อยจุใจเลยว่ะแอบคิดเล็กๆเหมือนกันนะว่าไปดูไอลง IMAX กูไม่ว่า มันแหมมันน่าจะแบบจุใจกว่านี้หน่อยอ่ะมีความสยองมากขึ้นกว่านี้มีได้เห็นเอเลี่ยนมากขึ้นกว่านี้มันน่าจะเพิ่มตรงนี้เข้ามาให้มากกว่านี้หน่อยบอกตรงว่าภาคนี้เอเลี่ยนอ่ะเขาบิวดีเขาทำบรรยากาศดีมันก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกสยองไปกับมันเราไม่ได้สยองไปกับเอเลี่ยนทั้งหมดเว้ยส่วนใหญ่เราจะสยองกับบรรยากาศซะมากกว่าผมรู้สึกว่าภาคนี้นะบทดีบิวบรรยากาศดีทำออกมาดีรู้สึกสยองจริงๆมันเป็นหนังสยองขวัญจริงๆแต่ผมว่ามันยังทำได้ดีกว่านี้นี่มันดีแล้วนะแต่มันยังดีได้มากกว่านี้ผมก็เลยขอหักคะแนนเรื่องนี้เยอะนิดนึงนะฮะสำหรับ Alien Romulus นะครับผมขอให้ไว้ที่ 8.5 คะแนนครับผม และสำหรับใครที่ดูมาแล้วนะฮะมีความคิดเห็นยังไงก็มาเม้นคุยกันใต้คลิปของผมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันในบทหนังเรื่องถัดไปซึ่งผมเล็งไว้แล้วแหละว่าผมจะรีวิวหนังเรื่องมหาราชานะฮะหนังอินเดียใน Netflix นะครับลองไปหาดูได้เฮียสนุกจริงสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปพูดคุยกันต่อที่ใต้คลิปนี้นะฮะไปคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันชอบไม่ชอบฉากไหนชอบไม่ชอบยังไงก็มาว่ากันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับบ๊ายบาย